ปฏิบัติการไม้ที่สาม การทดสอบกำลังต้านทานแรงอัดของไม้ในแนวตั้งฉากกับเสี้ยนไม้ วัตถุประสงค์ของปฏิบัติการนี้ คือ มาตรฐานการทดสอบนี้ครอบคลุมถึง การศึกษาพฤติกรรมและหาคุณสมบัติทางกลของไม้ภายใต้การรับแรงอัดในแนวตั้งฉากเสี้ยน เพื่อหาค่าที่ต้องการคือ โมดูลัสความยืดหยุ่น กำลังยืดหยุ่น ณ ขีดปฏิภาค และกำลังอัดประลัยของไม้ ตลอดจนการศึกษาลักษณะการแตกของไม้เมื่อถึงจุดวิบัติ อุปกรณ์และวัสดุตัวอย่างสำหรับทดลอง หนึ่ง เครื่อง ยู ที เอ็ม สอง ตาชั่ง สาม เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ สี่ ตลับเมตร ห้า ฉาก หก ไม้สำหรับทำการทดลอง วิธีการทดสอบ นำไม้มาวัดขนาด และจากนั้นนำไม้มาตัดให้ได้ตามขนาดที่วัด จากนั้นเช็คด้วยฉาก และนำไม้ไปขัดด้วยกระดาษทราย ใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์วัดขนาดไม้ วัดขนาดหน้ากว้าง หนา และความยาวของไม้ โดยยอมให้ผิดพลาดไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดสาม ของขนาดที่วัด จากนั้นทำการชั่งน้ำหนักไม้ก่อนการทดสอบ การทดสอบนำไม้ไปวางบนเครื่อง แล้วจากนั้นให้น้ำหนักความเร็วคงที่ และวัดการเคลื่อนตัวลง และบันทึกผลการวิบัติของไม้ที่ทำการทดสอบ เมื่อทำการทดสอบแล้ว ทำการตัดไม้ตัวอย่างให้ได้ความหนา ยี่สิบห้า มิลลิเมตร จำนวน สาม ชิ้นต่อ หนึ่ง ตัวอย่าง แล้วนำไปชั่งน้ำหนักก่อนเข้าตู้อบและบันทึกผล แล้วจากนั้นทำการอบตัวอย่างในตู้อบ หลังจากนั้นนำตัวอย่างออกจากเตาอบ และทำการชั่งน้ำหนักหลังอบ และบันทึกค่า เป็นการสิ้นสุดการทดลอง สรุปผลการทดลอง ค่าหน่วยแรงที่ยอมให้ที่ใช้ในการออกแบบไม้จะแข็งแรงขนาดใด แต่เพื่อความปลอดภัยจะกำหนดให้ไม้มีค่ากำลังแค่ในตาราง เพื่อที่ผู้ทดสอบจะสามารถนำค่าในตารางใช้เป็นค่าเปรียบเทียบกับค่าจากการทดสอบไม้ โดยนำค่าที่ได้คูณด้วย แปด ค่าความปลอดภัยจะได้เป็นค่าประมาณของหน่วยแรงของประเภทของไม้นั้น สามารถนำไปคำนวณเพื่อใช้ในการก่อสร้างในงานไม้ได้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย พวกเรากลุ่มที่ห้า อิฐบล็อกบล็อก ขอขอบคุณครับ